คุณเคยวิ่งมาราธอนในหัวตัวเองไหมครับ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง หรืออาจจะเป็นวันๆไปกับการคิด วิเคราะห์ เปรียบเทียบทุกทางเลือกจนถี่ถ้วน เปิดแท็บข้อมูลเป็น สิบ สิบ แท็บเพื่อหาทางเลือกที่ดีที่สุด จนสุดท้ายก็รู้สึกเหนื่อยและสับสนกว่าเดิม แล้วก็ลงเอยด้วยการไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยสักอย่าง สภาวะที่เรียกว่าอัมพาตจากการวิเคราะห์ หรือ Analysis Paralysis นี้ คือกับดักที่คนเก่งและคนรอบคอบจำนวนมาก มักจะตกลงไปโดยไม่รู้ตัว เรามักจะบอกตัวเองว่า นี่คือความรับผิดชอบ คือการไตร่ตรองอย่างดีแล้ว แต่ถ้าผลลัพธ์สุดท้ายของมัน คือการหยุดนิ่งอยู่กับที่ มันอาจจะไม่ใช่ความรอบคอบอีกต่อไปแล้วครับ พอดแคสต์นี้จะพาคุณไปสำรวจความจริงที่ว่า อาการคิดเยอะนั้นแท้จริงแล้วคือความกลัวที่สวมหน้ากากของเหตุผลมาต่างหาก เราจะเริ่มต้นจากการวินิจฉัย กายวิภาคของความลังเลนี้กัน ว่ามันมีรากฐานมาจากความกลัวที่จะเลือกผิด ความกลัวความไม่สมบูรณ์แบบ และสภาวะข้อมูลท่วมท้นในยุคปัจจุบันได้อย่างไร จากนั้นเราจะเปิดชุดปฐมพยาบาลสำหรับคนคิดเยอะ คุณจะได้เรียนรู้เครื่องมือที่นำไปใช้ได้ทันที เพื่อตัดจบวงจรความคิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นกฎ ห้า วินาทีที่จะกระตุกให้คุณลงมือทำ วิธีจำกัดข้อมูลและเวลาเพื่อป้องกันอาการสมองแห้ง หรือกรอบความคิดประตูสองทางที่จะช่วยลดขนาดความกังวลของคุณให้สมจริง และสุดท้ายเราจะไม่ได้หยุดแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่จะไปสู่การสร้างกล้ามเนื้อแห่งการลงมือทำในระยะยาว เราจะมาเปลี่ยนความเชื่อที่ว่าต้องชัดเจนก่อนถึงจะลงมือทำไปสู่ปรัชญาที่ทรงพลังกว่านั้นที่ว่าการลงมือทำต่างหากที่สร้างความชัดเจน เพื่อเปลี่ยนคุณจากนักคิดผู้ยอดเยี่ยม ให้กลายเป็นนักสร้างที่ลงมือทำอย่างแท้จริง ถ้าคุณพร้อมที่จะสลัดความลังเลทิ้งไป และเปลี่ยนพลังงานมหาศาลที่ใช้ในการคิด มาเป็นการลงมือสร้างชีวิตที่คุณต้องการ พอดแคสต์นี้คือจุดเริ่มต้นของคุณครับ
คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ คุณอยากจะซื้อของง่ายๆ สักชิ้นหนึ่ง เช่น หูฟังอันใหม่ แต่ สาม ชั่วโมงต่อมา คุณกลับพบว่าตัวเองมีแท็บเบราว์เซอร์เปิดค้างอยู่ ยี่สิบเจ็ด แท็บ กำลังนั่งดูรีวิวเปรียบเทียบความแตกต่างของคลื่นเสียงเบส ระหว่างหูฟังสองรุ่น ที่แทบไม่ต่างกันนาน สี่สิบห้า นาที และได้อ่านรีวิวจากผู้ใช้งานในอีก สาม ทวีปทั่วโลก สุดท้ายคุณกลับรู้สึกสับสนกว่าตอนแรกเสียอีก เลยตัดสินใจพับโน้ตบุ๊กลงแล้วก็ไม่ซื้ออะไรเลย หรือในที่ทำงานคุณได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ที่คุณตื่นเต้นกับมันมาก คุณใช้เวลาทั้งสัปดาห์ไปกับการสร้างแผนงานที่สวยงามที่สุดในโลก มีการแบ่งสีสันชัดเจน มี flowchart ที่สมบูรณ์แบบ มันให้ความรู้สึกเหมือนคุณทำงานไปได้เยอะ และมีประสิทธิภาพสุดๆ แต่พอถึงเวลาที่ต้องลงมือทำงานจริง ๆ ที่จะต้องเขียนอีเมลฉบับแรก หรือโค้ดบรรทัดแรก คุณกลับรู้สึกแข็งทื่อไปหมด แผนงานที่วางไว้
มันดูสมบูรณ์แบบเกินกว่าจะเริ่มต้นด้วยการลงมือทำที่ไม่สมบูรณ์แบบได้ ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับการที่คุณกำลังวิ่งมาราธอนอย่างสุดกำลังอยู่ในหัว แต่ขาทั้งสองข้างของคุณกลับถูกแช่แข็งอยู่ในซีเมนต์ คุณเหนื่อย แต่คุณไม่ได้ขยับไปไหนเลยแม้แต่นิดเดียว เรามักจะเล่าเรื่องราวที่ดูดีให้กับตัวเองเกี่ยวกับพฤติกรรมนี้นะครับ เราบอกว่าเราเป็นคนรอบคอบ เป็นคนใส่ใจในรายละเอียด หรือแค่อยากจะเลือกทางเลือกที่ดีที่สุด เราสวมใส่การคิดเยอะของเราเป็นเหมือนเหรียญตราแห่งความฉลาด แต่ผมอยากจะชวนคุณมาซื่อสัตย์กับตัวเองสักครู่หนึ่งครับ ผลลัพธ์ที่แท้จริงของการคิดวิเคราะห์อย่างไม่รู้จบของเรานั้นคืออะไร มันคือความชัดเจนและการลงมือทำอย่างมั่นใจ หรือมันคือความวิตกกังวล ความเหนื่อยล้า และการหยุดนิ่งอยู่กับที่ ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้น เราอาจจะไม่ได้เรียกว่าความรอบคอบอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือรูปแบบหนึ่งของการผัดวันประกันพรุ่งที่ดูดีและซับซ้อน มันคือความกลัวที่สวมชุดทักซิโดอย่างหรูหรา เราได้ตกลงไปในกับดักที่เรียกว่า Analysis Paralysis หรือสภาวะอัมพาตจากการวิเคราะห์มากเกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ผลักดันให้เราเข้าไปติดอยู่ในวงจรนี้กันแน่ มันไม่ใช่เพราะเราฉลาดเกินไปหรอกครับ แต่โดยส่วนใหญ่มันมีรากฐานมาจากความรู้สึกที่อยู่ลึกๆข้างใน สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยคือ ความกลัวที่จะเลือกผิดครับ สมองของมนุษย์เรานั้น โดยพื้นฐานแล้วไม่ชอบความไม่แน่นอน มันโหยหาความมั่นคงและผลลัพธ์ที่คาดเดาได้ เมื่อเผชิญหน้ากับทางเลือก สมองของคนคิดเยอะจะออกเดินทางเพื่อตามหาเส้นทางที่สมบูรณ์แบบในตำนาน ซึ่งเป็นเส้นทางที่รับประกันผลลัพธ์ที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่มีความเสี่ยงใด ๆ เลย สมองเชื่อว่าถ้าเราหาข้อมูลได้มากพอ ถ้าเราวิเคราะห์มันอีกสักมุมหนึ่ง เราจะสามารถกำจัดความเสี่ยงทั้งหมด และรับประกันชัยชนะได้ แต่เส้นทางที่ว่านั้นมันไม่มีอยู่จริงครับ ทุกทางเลือกล้วนแต่มีต้นทุนค่าเสียโอกาส และไม่มีข้อมูลมากมายแค่ไหนที่สามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ การออกตามหาเส้นทางที่สมบูรณ์แบบและไร้ความเสี่ยงนี้เอง ที่ทำให้เราติดแหงกอยู่ตรงทางแยก ไม่กล้าที่จะเลือกเดินไปในเส้นทางไหนเลยสักทาง สาเหตุที่ สอง ซึ่งเป็นญาติสนิทกันก็คือ ความกลัวความไม่สมบูรณ์แบบและการตัดสินครับ ข้อนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผลลัพธ์อย่างเดียว แต่เกี่ยวกับว่าผลลัพธ์นั้นจะสะท้อนภาพลักษณ์ของเราออกมาอย่างไร ในโลกของความคิดของเรา แผนงานนั้นมันไร้ที่ติ ไอเดียของเรามันสุดยอด มันคือภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบที่ฉายอยู่ในหัว แต่ในวินาทีที่เราตัดสินใจลงมือทำเราต้องแปลไอเดียที่สมบูรณ์แบบนั้น ออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงและไม่สมบูรณ์แบบ
ต้นฉบับแรกที่เราเขียนย่อมมีคำผิด โปรเจกต์แรกที่เราทำย่อมมีความติดขัด และเราก็กลัวความไม่สมบูรณ์แบบนั้นจับใจ เรากลัวว่าคนอื่นจะมองเห็นผลงานที่ไม่สวยหรูของเราแล้วตัดสินเราว่า เห็นไหม บอกแล้วว่าเขาไม่ได้เก่งจริง ดังนั้นเพื่อปกป้องอัตตาของเรา และปกป้องไอเดียที่ยังคงสวยงามอยู่ในหัว เราจึงเลือกที่จะเก็บมันไว้ตรงนั้นต่อไป เราเลือกความปลอดภัยของโลกแห่งทฤษฎี มากกว่าความเปราะบางของโลกแห่งการปฏิบัติ และสาเหตุสุดท้าย ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของคนในยุคนี้โดยเฉพาะคือ สภาวะข้อมูลท่วมท้น หรือ information overload ครับ บรรพบุรุษของเราต้องตัดสินใจภายใต้สภาวะที่มีข้อมูลน้อยเกินไป แต่ปัญหาของคนรุ่นเราคือ การต้องตัดสินใจภายใต้สภาวะที่มีข้อมูลมากเกินไป อินเทอร์เน็ตได้มอบการเข้าถึงองค์ความรู้ของมวลมนุษยชาติมาไว้ในมือเรา และมันก็ทำให้เราเป็นอัมพาตได้เช่นกัน มีงานวิจัยเรื่องแยมที่โด่งดังมากครับ มีร้านค้าแห่งหนึ่งตั้งบูธให้ชิมแยม วันหนึ่งพวกเขามีแยมให้เลือกชิม ยี่สิบสี่ รสชาติ ส่วนอีกวันหนึ่งมีแค่ หก รสชาติ ตามสามัญสัญใจแล้ว การมีตัวเลือกเยอะน่าจะดีกว่าใช่ไหมครับ แต่ผลลัพธ์กลับน่าทึ่ง บูธที่มี ยี่สิบสี่ รส ดึงดูดคนเข้ามามุงดูเยอะกว่าก็จริง แต่แทบจะไม่มีใครตัดสินใจซื้อแยมกลับไปเลย พวกเขารู้สึกท่วมท้นเกินไป แต่บูธที่มีแค่ หก รสชาติ กลับมีโอกาสที่คนจะตัดสินใจซื้อแยมกลับไปสูงกว่าถึง สิบ เท่า เมื่อสมองของเราเจอกับทางเลือกที่มากเกินไป ระบบการตัดสินใจจะทำงานหนักเกินพิกัด และเลือกที่จะไม่เลือกอะไรเลย เป็นการป้องกันตัวเอง แท็บเบราว์เซอร์ ยี่สิบเจ็ด แท็บที่คุณเปิดค้างไว้ เพื่อเลือกหูฟังนั่นแหละครับ คือบูธแยม ยี่สิบสี่ รสชาติของคุณ สมองของคุณกำลัง shutdown ตัวเองอยู่ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าวงจรการคิดเยอะนี้ ไม่ใช่ข้อบกพร่องทางนิสัย แต่มันคือการตอบสนองที่สมเหตุสมผลของสมอง ที่พยายามจะปกป้องเราจากความเสี่ยง ความอับอาย และความสับสน ซึ่งข่าวนี้ก็คือ เมื่อเราวินิจฉัยสาเหตุของอาการอัมพาตนี้ได้แล้ว เราก็สามารถที่จะเริ่มใช้ยาถอนพิษที่ถูกต้อง เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้แล้วครับ
เอาละครับ เมื่อเราได้ทำการวินิจฉัยจนเข้าใจแล้วว่า อาการอัมพาตจากการคิดเยอะของเรานั้น มีรากฐานมาจากความกลัวและความสับสน ไม่ใช่ความขี้เกียจ ข่าวดีก็คือสำหรับอาการป่วยทางความคิดนี้ มันมีชุดปฐมพยาบาล ที่เราสามารถหยิบมาใช้เพื่อปฐมพยาบาลตัวเองได้ในทันทีครับ ในบทนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันถึงปรัชญาที่ลึกซึ้ง แต่เราจะมาดู สาม เครื่องมือที่จับต้องได้และนำไปใช้ได้จริง ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อตัดจบวงจรความคิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด และกระตุกให้สมองของเราเปลี่ยนจากโหมดคิดไปสู่โหมดทำได้ในทันที เครื่องมือชิ้นแรกในกล่องปฐมพยาบาลของเรา มีชื่อว่ากฎ ห้า วินาทีครับ แนวคิดนี้โด่งดังมาจากคุณเมล โรบินส์ ซึ่งหลักการของมันเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อนั่นคือ ในวินาทีที่คุณมีความคิด หรือสัญชาตญาณแรกผุดขึ้นมาว่า ฉันควรจะทำสิ่งนี้ คุณจะมีเวลาแค่ ห้า วินาที ก่อนที่สมองของคุณจะเริ่มหาเหตุผลร้อยแปดพันเก้าขึ้นมาเพื่อฆ่าความคิดนั้นทิ้งไป หน้าที่ของคุณคือการขัดจังหวะกระบวนการทำลายล้างนั้น โดยการนับถอยหลังในใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วพุ่งตัวไปลงมือทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นในทันทีครับ การนับถอยหลังไม่ใช่แค่การนับเลขธรรมดานะครับ แต่มันคือการรีเซ็ตสมอง มันคือการดึงความสนใจของคุณออกจากวงจรของข้ออ้างและความลังเล และการลงมือขยับร่างกายในวินาทีสุดท้าย คือกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนเกียร์ของสมองจากส่วนคิดวิเคราะห์ ไปสู่ส่วนของการกระทำที่เป็นอัตโนมัติ ตัวอย่างเช่น นาฬิกาปลุกดังขึ้น สมองเริ่มกระซิบว่า ขอนอนต่ออีก ห้า นาทีนะ ให้คุณสวนกลับทันทีในใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกขึ้นนั่ง หรือเอาเท้าแตะพื้นทันที การต่อสู้ในวันนั้นจบลงแล้วครับ คุณชนะแล้ว หรือตอนที่คุณอยู่ในที่ประชุม แล้วมีไอเดียดีๆ ผุดขึ้นมา แต่สมองเริ่มบอกว่า อย่าพูดเลย เดี๋ยวคนอื่นหาว่าโง่ ให้คุณนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วยกมือขึ้น หรือกดปุ่มเปิดไมค์ทันที กฎนี้คือเครื่องมือที่ทรงพลังในการเอาชนะความลังเลในชั่วพริบตา เครื่องมือชิ้นที่ สอง เป็นยาที่ใช้รักษาอาการข้อมูลท่วมท้นโดยตรง นั่นคือการกำหนดโควต้าข้อมูลและเวลาครับ เราต้องยอมรับความจริงก่อนว่า เราไม่มีทางที่จะหาข้อมูลได้ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทางเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั้นไม่มีอยู่จริง เป้าหมายของเราไม่ใช่การหาคำตอบที่ดีที่สุดในจักรวาล แต่คือการหาคำตอบที่ดีพอ เพื่อที่เราจะสามารถตัดสินใจและก้าวต่อไปข้างหน้าได้ครับ ดังนั้นเราจึงต้องสร้างข้อจำกัดขึ้นมาเองในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่ไร้ขีดจำกัดนี้ครับ อย่างแรกคือจำกัดข้อมูล ก่อนที่คุณจะเริ่มค้นหาอะไร ให้ตั้งกฎกับตัวเองอย่างเข้มงวดเช่น ฉันจะใช้เวลาหาข้อมูลเรื่องนี้แค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น แล้วตั้งนาฬิกาปลุกเลยครับ เมื่อนาฬิกาดังคุณต้องหยุดทันที หรือฉันจะอ่านรีวิวแค่ สาม อันดับแรกเท่านั้น หรือฉันจะถามความคิดเห็นจากเพื่อนที่ไว้ใจแค่ สอง คนนี้พอ การจำกัดอินพุตจะช่วยป้องกันไม่ให้สมองของคุณทำงานหนักเกินจนแฮงก์ไปเสียก่อน ต่อมาคือการจำกัดเวลาตัดสินใจครับ หรือที่ผมอยากจะเรียกว่าให้การให้ shot clock กับตัวเอง เหมือนในกีฬาบาสเกตบอลสำหรับทุกการตัดสินใจที่ทำให้คุณติดแฮกอยู่ตรงนั้น ให้คุณกำหนดเส้นตายที่ชัดเจน ฉันจะตัดสินใจว่าจะกินอะไรเป็นมื้อเย็นภายในเวลาหนึ่งทุ่มตรง ฉันจะเลือกโรงแรมสำหรับทริปนี้ให้ได้ภายในเที่ยงวันพรุ่งนี้ การมี deadline จะบังคับให้สมองของคุณ เปลี่ยนจากการวิเคราะห์ไปสู่การตัดสินใจครับ เพราะการตัดสินใจที่ดีในวันนี้ ดีกว่าการตัดสินใจที่สมบูรณ์แบบ แต่ไม่ได้ถูกตัดสินใจตลอดไปครับ และเครื่องมือสุดท้ายในชุดปฐมพยาบาลของเรา คือการใช้กรอบความคิดที่เรียกว่า ประตูทางเดียวกับประตูทางสอง นี่คือยาถอนพิษความกลัวที่จะเลือกผิดอย่างได้ผลชะงัดนัก มันคือวิธีปรับขนาดความกังวลของเราให้สมจริงกับสถานการณ์ โดยส่วนใหญ่แล้ว เรามักจะปฏิบัติต่อการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ราวกับว่ามันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย แต่แนวคิดนี้สอนให้เราถามคำถามง่ายๆ กับตัวเองก่อนการตัดสินใจทุกครั้งว่า การตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นประตูทางเดียวหรือประตูทางสอง ประตูทางเดียวคือการตัดสินใจที่สำคัญมากๆ และแทบจะไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้เลย เช่น การแต่งงาน การมีลูก หรือการขายบริษัท การตัดสินใจเหล่านี้คู่ควรกับการคิดวิเคราะห์อย่างช้าๆ และรอบคอบครับ แต่ข่าวดีก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเรา นั้นเป็นประตูทางสอง มันคือประตูที่เราสามารถเดินผ่านเข้าไปได้ และถ้าเราไม่ชอบสิ่งที่อยู่ข้างใน เราก็แค่เดินกลับออกมาได้ง่าย ๆ เช่น การลองไปร้านอาหารร้านใหม่ การสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สั้นๆ การเริ่มต้นเขียนบล็อก หรือการลองใช้ซอฟต์แวร์ตัวใหม่ ถ้ามันไม่ work เราก็แค่เลิกทำมันไปครับ การตระหนักรู้ว่าการตัดสินใจส่วนใหญ่ในชีวิตเป็นประตูทางสอง จะช่วยลดความกดดันที่อยู่บนบ่าของเราลงได้อย่างมหาศาล มันให้คำอนุญาตกับเราในการทดลอง และเรียนรู้จากประสบการณ์จริง แทนที่จะพยายามหาคำตอบที่สมบูรณ์แบบอยู่ในหัวเพียงอย่างเดียว หลังจากที่เราได้มีชุดปฐมพยาบาลสำหรับใช้ในยามฉุกเฉิน ที่เราเกิดอาการอัมพาตจากการคิดเยอะกันไปแล้วนะครับ เครื่องมือเหล่านั้นเปรียบเสมือนยาที่ช่วยบรรเทาอาการได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าเราอยากจะหายจากโรคนี้อย่างยั่งยืนล่ะ เราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะไม่ต้องคอยหยิบยาขึ้นมากินอยู่บ่อยๆคำตอบก็คือ เราต้องเปลี่ยนจากการรักษามาสู่การสร้างเสริมสุขภาพครับ เราต้องสร้างกล้ามเนื้อแห่งการลงมือทำให้แข็งแรง จนกลายเป็นนิสัยใหม่ของเรา ในบทสุดท้ายนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันถึงเทคนิคเฉพาะหน้า แต่เราจะมาปรับเปลี่ยนปรัชญาพื้นฐานในการใช้ชีวิตของเรากันเลยครับ เราจะมาเปลี่ยนสถานะจากนักคิดผู้ยอดเยี่ยม ให้กลายเป็นนักสร้างผู้ลงมือทำกัน ปรัชญาข้อแรกและข้อที่สำคัญที่สุดที่เราต้องติดตั้งลงไปในความคิดของเราใหม่ก็คือ การลงมือทำสร้างความชัดเจน ไม่ใช่ในทางกลับกันครับ คนที่คิดเยอะส่วนใหญ่ทำงานภายใต้สมมุติฐานที่ผิดพลาดว่า เราจำเป็นต้องมีแผนที่ที่สมบูรณ์แบบและชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์เสียก่อน เราถึงจะสามารถออกเดินทางได้
เราจึงใช้เวลามากมายไปกับการพยายามวาดแผนที่นั้นในหัวให้เสร็จสมบูรณ์ แต่ความเป็นจริงก็คือ มันก็เหมือนกับการพยายามจะหมุนพวงมาลัยรถยนต์ที่ยังจอดนิ่งอยู่กับที่นั่นแหละครับ คุณจะหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายหรือขวากี่รอบก็ได้ แต่รถมันก็ไม่ได้เคลื่อนไปไหนเลย มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกว่าคุณจะทำสิ่งหนึ่ง นั่นคือการค่อยๆเหยียบคันเร่ง เพื่อให้รถเริ่มเคลื่อนตัวไปข้างหน้า และในวินาทีที่รถเริ่มเคลื่อนที่แม้จะช้าๆก็ตาม พวงมาลัยในมือของคุณจะเริ่มใช้งานได้จริงขึ้นมาทันที คุณจะสามารถปรับทิศทาง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หรือหักหลบสิ่งกีดขวางได้ การลงมือทำก็คือคันเร่งครับ ส่วนความชัดเจนก็คือพวงมาลัย เราไม่สามารถบังคับทิศทางได้เลย ถ้าเรายังไม่ออกเดินทาง การคิดเป็นเพียงการสร้างทฤษฎี แต่การลงมือทำคือการเก็บข้อมูลจริง คุณสามารถใช้เวลาหนึ่งเดือนเต็มๆไปกับการคิดว่าลูกค้าของคุณต้องการอะไร หรือคุณจะใช้เวลาแค่หนึ่งวันในการคุยกับลูกค้าจริงๆ สาม คน เพื่อเก็บข้อมูลที่เป็นจริงกลับมา คุณสามารถใช้เวลาเป็นสัปดาห์ไปกับการสงสัยว่าคุณจะชอบงานอดิเรกใหม่ๆ หรือไม่ หรือคุณจะใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงในการลองทำมัน เพื่อให้รู้คำตอบที่แท้จริง การลงมือทำคือเส้นทางที่เร็วที่สุดในการไปสู่ความรู้และความเข้าใจครับ ความชัดเจนไม่ได้มาจากความคิดที่มากขึ้น แต่มันมาจากประสบการณ์ที่ได้จากการลงมือทำมากขึ้นต่างหาก เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการลงมือทำคือสิ่งที่จะนำมาซึ่งความชัดเจน ขั้นต่อไปคือการโอบกอดการเริ่มต้นที่ไม่สมบูรณ์แบบครับ เราต้องให้คำอนุญาตกับตัวเองในการที่จะเริ่มต้นอย่างกระท่อนกระแท่นและไม่สวยหรู เป้าหมายของเราในวันนี้ไม่ใช่การเขียนบทความที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่เป้าหมายคือการได้เขียน เป้าหมายไม่ใช่การออกกำลังกายที่เข้มข้นที่สุด แต่เป้าหมายคือการได้ขยับร่างกาย เราต้องเรียนรู้ที่จะเฉลิมฉลองการกระทำไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ครับ ให้ดาวสีทองกับตัวเองทุกครั้งที่คุณเริ่มต้นได้สำเร็จ เพราะการเริ่มต้นได้นั่นแหละ คือชัยชนะที่แท้จริงแล้ว ส่วนผลลัพธ์ที่จะตามมาหลังจากนั้นถือเป็นโบนัส ผมอยากจะให้คำอนุญาตกับคุณตรงนี้เลยนะครับ อนุญาตให้ตัวเองได้เป็นมือใหม่ อนุญาตให้ตัวเองได้ทำอะไรเปิ่นๆบ้าง อนุญาตให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบ แพนเค้กชิ้นแรกที่ลงกระทะมันมักจะหน้าตาไม่สวยงามเสมอเลยทีเดียว นั่นเป็นเหมือนกฎของธรรมชาติเลยทีเดียว จงเลิกคาดหวังว่าแพนเค้กชิ้นแรกของคุณจะต้องออกมาสวยงามระดับ MasterChef แล้วแค่เทแป้งลงบนกระทะก็พอแล้ว และเพื่อตอกย้ำการเปลี่ยนแปลงนี้ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเราอย่างถาวร ผมอยากให้คุณมาชวนสร้างหลักฐานแห่งการลงมือทำครับ คล้ายกับแฟ้มสะสมความแข็งแรงที่เราเคยคุยกันไป ให้คุณลองเริ่มทำบันทึกแห่งการลงมือทำดูครับ ง่ายๆเลยก็คือ ในแต่ละวันให้คุณจดบันทึกสั้นๆ ถึง หนึ่ง เหตุการณ์ที่คุณรู้สึกอยากจะลังเลหรือคิดเยอะ แต่คุณเลือกที่จะลงมือทำแทน ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เช่น รู้สึกอยากจะหาข้อมูลเพิ่มอีกชั่วโมง แต่ตัดสินใจใช้กฎ ห้า วิแล้วส่งอีเมลไปเลย ผลลัพธ์ได้รับคำตอบกลับมาอย่างรวดเร็วและเป็นไปด้วยดี หรือลังเลว่าจะไปเข้าคลาสโยคะใหม่ดีไหม แต่คิดได้ว่ามันเป็นประตูสองทาง เลยตัดสินใจไปเลย ผลลัพธ์สนุกกว่าที่คิดได้เจอเพื่อนใหม่ หรือยังไม่มีแผนสำหรับรายงานที่ชัดเจน แต่ก็ลองเขียนย่อหน้าแรกไปก่อน ผลลัพธ์ไอเดียอื่น ๆ เริ่มไหลออกมา สมุดบันทึกเล่มนี้จะกลายเป็นข้อพิสูจน์ของคุณครับ มันคือหลักฐานที่คุณจะนำไปแสดงต่อศาลความสงสัยในใจของคุณเอง เมื่อเรื่องเล่าเก่าๆที่ว่าฉันเป็นคนคิดเยอะผุดขึ้นมา คุณสามารถหยิบสมุดเล่มนี้ขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่จริงอีกต่อไปแล้ว นี่ไงหลักฐาน ฉันคือคนลงมือทำ ทุกครั้งที่คุณลงมือทำ คุณกำลังลงคะแนนเสียงให้กับตัวตนใหม่ของคุณ คุณไม่ได้แค่คาดหวังให้ตัวเองเปลี่ยน แต่คุณกำลังสร้างตัวตนนั้นขึ้นมาด้วยการกระทำของคุณเองครับ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปของการพูดคุย เพื่อสลัดความลังเล และอาการคิดเยอะในครั้งนี้แล้วนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นเหมือนลมที่ช่วยพัดพาเมฆหมอกแห่งความสับสนในใจของใครหลาย ๆ คนให้จางลงไปได้บ้าง เราได้เริ่มต้นจากการส่องกระจกมองเข้าไปในวงจรของการคิดเยอะ และได้เข้าใจว่ามันไม่ใช่ความรอบคอบเสมอไป แต่บ่อยครั้งคืออาการของความกลัวและความสับสน จากนั้นเราก็ได้เรียนรู้ที่จะใช้ชุดปฐมพยาบาลฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นกฎ ห้า วินาที หรือการกำหนดขอบเขต เพื่อตัดจบวงจรความคิดที่ติดขัดในสถานการณ์เฉพาะหน้า และที่สำคัญที่สุด เราได้เปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่ไปสู่ปรัชญาที่ว่า การลงมือทำต่างหากที่สร้างความชัดเจน และได้เรียนรู้วิธีสร้างตัวตนใหม่ของการเป็นนักสร้างทีละเล็กทีละน้อย หัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้คือ การให้คำอนุญาตกับตัวเองในการเริ่มต้นอย่างไม่สมบูรณ์แบบครับ โลกไม่ได้รอคอยแผนการที่ยอดเยี่ยมที่สุดของคุณ แต่กำลังรอคอยการลงมือทำครั้งแรกของคุณต่างหาก ความชัดเจนไม่ได้รออยู่ที่ปลายอุโมงค์แต่มันคือแสงไฟจากรถยนต์ของคุณเองที่จะส่องทางไปข้างหน้าทีละนิด ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มเหยียบคันเร่งและเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ผมอยากจะขอบคุณทุกคนจากใจจริงที่ตั้งใจรับฟังและเปิดใจที่จะทลายกำแพงแห่งความลังเลไปพร้อมๆกัน การเปลี่ยนนิสัยทางความคิดที่ฝังรากลึกต้องใช้ความกล้าหาญมาก และการที่คุณยังอยู่ตรงนี้ก็คือข้อพิสูจน์แล้วว่า คุณพร้อมที่จะเป็นอิสระจากมัน ขอให้คุณขอบคุณตัวเองที่เลือกที่จะลงมือทำเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ว่า ไอเดียที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกจะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้ามันยังคงถูกขังอยู่ในหัวของคุณ ปล่อยมันออกมาเถอะครับ ให้มันได้ออกมาเรียนรู้ เติบโต และแม้กระทั่งล้มเหลวในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะนั่นคือจุดที่ชีวิตที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้น ขอบคุณมากครับ